วันนี้มาคุยกันเรื่องสารป้องกันและกำจัดเชื้อราครับ ซึ่งเป็นเคมีนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะเชื้อราทางใบครับ ไม่ว่าจะเป็นราแป้ง ราสนิม ราใบจุด ราหนวดแมว ราเขม่าดำ และอื่นๆนะครับ ที่เป็นโรคเกี่ยวกับเชื้อราทางใบ รวมไปถึงเชื้อแบคทีเรียทางดินและจำพวกรากเน่าโคนเน่า สำหรับพี่น้องที่ปลูกพริก มะเขือ ถั่วฝักยาว จำพวกแตง จำพวกพืชอื่นๆเนี่ยที่มันยังไม่เป็นนะครับ หรือมันเป็นยังไม่เยอะ ถ้าหากว่ายังไม่เป็นเนี่ยท่านต้องการที่จะป้องกัน ก็แนะนำให้พี่น้องเนี่ยใช้สารแบบสามัญพื้นๆก่อนก็ได้นะครับจำพวกสารแมนโคเซปนะครับจำพวกเมทาเล็กซิลใช้ป้องกันครับ พวกแมนโคเซปเนี่ยจะเก่งในเรื่องป้องกัน ไม่ให้มันเป็นนะครับ ถ้าพืชของเรายังไม่เป็นนะพี่น้อง หรือมันเป็นยังไม่เยอะเนี่ยใช้จำพวกแมนโคเซปจำพวกเมทาเล็กซิลนี่ก็เอาอยู่นะครับ ถ้าเราฉีดอยู่ประจำนะนะครับ ต้องฉีดประจำครับพี่น้องนะครับ อย่างน้อยๆก็เจ็ดวันครั้งนะครับ อย่างช้าก็สักสิบวันรอบหนึ่งเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน อย่าชะล่าใจนะครับ เพราะว่าฤดูฝนมันเริ่มจะมา ยิ่งช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับ บางวันมันมีฝน ยิ่งมันจะทำให้เป็นเชื้อรานี่ง่ายมากนะครับ เขาเรียกกันว่าอากาศร้อนชื้นนะครับทำให้จำพวกเชื้อราเนี่ยเฉพาะราทางใบนะครับไวมาก แต่ถ้ามันเป็นเนี่ยมันเริ่มเป็นหรือมันเป็นแล้วนะครับ แล้วมันแพร่ระบาด ซึ่งพี่น้องดูแล้วว่ามันมันน่าจะจะเยอะเลยนะ ก็ยกระดับขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็มาใช้สารจำพวกขึ้นต้นด้วย copper นะครับ อย่างเช่น copper ไฮดรอกไซด์นะครับเนี่ยในกรณีที่มันเป็นแล้วนะนะครับ ใช้จำพวกนี้ครับ ฉีดพ่นให้กับพืชของเรานะครับก็ป้องกันถ้าเป็นพริกนะครับจำพวกแอนเทคโนสกุ้งแห้งเนี่ยนะครับจำพวกใบจุดใบสนิมใบที่เกี่ยวกับเชื้อราทั้งหมดนะครับ พวกราหนวดแมวนี่ก็ได้นะครับ ใช้จำพวก copper เพราะว่ามันจะมีจำพวกสารทองแดงครับพี่น้องนะครับอ่าผมไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ เอากันสรุปกันง่ายๆว่าถ้ามันเป็นแล้วเนี่ยใช้จำพวกสาร copper ไฮดรอกไซด์นะครับ อีกตัวหนึ่งครับ แรงขึ้นมาหน่อยเฮกซาโคนาโซลนะครับ เป็นชื่อสามัญ